ทำอะไรกันคะเนี่ย
อายักอายัก
ดูเกสหัวเราะแบบว่าสุดยอดเลย ทำอะไรกันคะ
อายักอายักอายักจะเล่น
กายยัดอะไรเข้าพุง ฮะ เออเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆอ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถระหว่างทาง
มันขี้นกหรือขี้ควายหรือว่าขี้
เดินทางเข้า เข้าเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะป๊าป๊าเป็นคนขับเหมือนเดิม มาอยู่นี่นี่อากาศดีแดดดีฟ้าใสทุกวันหน้าดำตัวดำกันไปหมดแล้วใช่ไหมคะป๊าป๊า
มากค่ะ
คือป๊าป๊าเนี่ยเห็นเห็นดูไหมใส่เสื้อแขนสั้นเลยขับรถ
เออ
คือเช้าเช้าที่เนี่ยอากาศก็จะเย็นตอนนี้
เอาขี้ควายไป
ในรถบอกว่าอุณหภูมิข้างนอกสิบห้าองศาแต่ว่า
ขี้ควายไป
สิบห้าองศาถ้าเจอแดดคือไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้อะ แต่เมื่อกี้แม่แอนแม่แอนยังใส่อยู่เพราะว่า
ขี้ควาย
เราออกจากบ้านมามันประมาณนี้ที่นี่แดดร้อนเนาะปีนี้นี่โลกร้อนมากๆเลยปกติมาเดือนเมษายังหนาวสั่นแงงๆๆๆกันอยู่เลย
เอาขี้
นี่เดือนมีนาเอง
ไปถ่ายเด็กๆไป
เกตกาย
อะไร
ทำอะไรกันอยู่
กายอื้อแตก
กายอะไรนะ
กายอื้อแตก
กายอื้อแตกใช่ที่ไหนมั่วแล้ว
เล่นกายอื้อแตกไงเรา
เล่นกายอื้อแตก
ก็ก็เอาก็เอาเสื้อกันหนาวเป็นอื้อไง
นี่นะคะ เสื้อกันหนาวเป็นอื้ออื้อแล้วทำไมยัดเข้าพุงอ่ะ
ยัดเข้าพุงแล้วก็ออกอ่ะ ไม่รู้ว่ามันใช่ขี้คนหรือว่าขี้
<laughs>
ขี้นก
ขี้ควายแล้ว ใช่ปะ
ไป
ไอ้เล่นกันดีๆนะเล่นกันดีๆเสื้อกันหนาวกี่ตัวแล้วกายใส่เสื้อกันหนาวเจเจทำไมครับ
ขี้ควาย กายใส่ขี้ไป
เสื้อกันหนาวเจเจเนี่ยมีโบเป็นผู้หญิงด้วยนะกายเป็นตุ้นหรือเปล่า ฮะ ฮะ ภาพเต้นนิดนึงนะคะตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วก็
คน เจ๊
เอ่อ น้องเกณฑ์น้องกายเนี่ยตอนนี้จริงๆเขานั่งกันอยู่บนคาร์ซีทนะคะกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ยุโรป เขาบังคับว่าต้องนั่งคาร์ซีทนะแต่ว่าที่คาร์ซีทอันนี้เป็นแบบ booster seat ก็คือเป็นที่รองก้น
เจอคาสี
รองก้นนั่งอย่างเดียวแล้วก็คาด belt ของรถยนต์ธรรมดาคาดเหมือนของผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ปกติคนนั่งตรงกลางเนี่ยรถที่นี่ตรงกลางเขาก็จะมีสาย safety belt ให้คาดด้วยนะเผื่อแบบเด็กนั่งกันสามคนเล่นอะไรกันอยู่
อักขี้ อัก อักขี้ เฮ้ย
สรุปเสื้อกันหนาวกี่ตัวคะเนี่ยเกส
สรุปกันหนาวไม่รู้กี่ตัว
สี่ห้าตัวน่ะเอาไปกันหมกกันอยู่ตรงนั้น
นี่หนูใส่เสื้อกันหนาวหมาม้าอยู่รู้ไหม
เหรอ
ใส่ไอตัวที่มีกระดุมติดอันเนี้ย
อ๋อตัวแป๊ะๆตัวที่เหมือนของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กาย คาด belt ดีๆ มันหลุดออกมาเหรออ๋อเปล่าใช่ไหมหลุดเหรอ
หลุด
คาดเร็วๆด่วนๆเดี๋ยวตำรวจจับนะจับอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยไม่ได้กลับประเทศไทย
จับถึงสวิตเซอร์แลนด์
แล้วน้องเกดคาดดีไหมคะ
คาดดีค่ะ คาดดีไม่ดี
คาดดีเอาสายมาคาดไว้ข้างหน้าตัว
เดี๋ยวก่อนใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ใส่เสื้อ
ป๊าป๊าวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันคะ
วันนี้ ไปบนเขาหนึ่งชื่อ
ภูเขา
จะบอกว่าอ่านชื่อไม่ออก
อายุชื่อหมาวิ่ง
<laughs> แต่อ่านตามความเข้าใจคือว่าชื่อ
คือ
ชื่ออะไร
อูทิว
อูชิวาว่า
อะไรวะ
เกดมัว เออช่างเหอะป๊าป๊า
เออ มันอ่านยากจริงๆ มันเป็นภาษาเยอรมันอ่ะ
ภาษาเยอรมัน
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาแล้วเดี๋ยว
คือ ใช่ ไปชมเมืองเมืองซูริกจากจากเขาเรียกอะไรบนเขา
ตอน อืมเขาก็ไม่สูงมากใช่ไหม
ก็สูงนิดหน่อยประมาณ
อ่า
ช่วยกันยัดเจ้เร็ว
ว่า อะไรอ่ะ ให้ได้บรรยากาศ
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวเที่ยงเราก็จะมีไปทานข้าวกัน
ไอ้บ้าหัว บ้าหัวสี
โอ้ยน้องเกดท้องกี่เดือนแล้วคะน่ะ
อาบารับบ แรแรฮะ
ท้องกี่เดือนละ
อะไรเรา
หนูท้องกี่เดือนแล้วก็หนูเย็บพุงใหญ่มากเลยใหญ่มาถึงนมเลยอ่ะ <laughs>
ก็หนูยัดเข้าไปตั้ง
โอ้ย พุงเป็นแตงโมเลยเสื้อจะพังไหมเนี่ย
สามชุดเนี่ย
สามชุด คือใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็
ยัดเข้าไปอีกสามชุด
ยัด ยัดแค่ที่พุงใช่ไหม เออ
คอไม่เห็นคอเลยเนี่ย
แย่แล้วคิดถึงเมืองไทยกันหรือยังคะ
คิดถึงแล้วพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
เย้ เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่สวิตเซอร์แลนด์กันอีกคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะบินด้วยการบินไทย
ใส่ไป ห้าตัว
รักคุณเท่าฟ้า Smooth as Silk นะคะ บินกลับไปประเทศไทย แล้วก็ไปสัมผัสอากาศร้อนๆที่เมืองไทยกันเลย
ที่ที่เมืองไทยอากาศเป็นไงบ้างเม้นบอกหน่อยสิอยากรู้
ใช่
น่าจะน่าจะเย็นอยู่ใช่ไหม
น่าจะ น่าจะเย็นมากเย็นแบบว่าเหงื่อออกเลย
เลยเจ๊
<laughs> เย็นต้องอยู่ในแอร์ทีเดียว
เย็นตัวเปียกเลยอะไรอย่างเงี้ย
จะเย็นอยู่
เดี๋ยวเราจะกลับไปแบ่งเบาอากาศร้อนจากเพื่อนๆกันบ้างเนาะ ปิดเทอมนี้มีใครมีโปรแกรมไปไหนบ้างคะ เม้นบอกแม่แอนพ่ออินหน่อย
ยายายา
พ่ออินเดี๋ยวเราจบจากทริปสวิตเซอร์แลนด์นี้เราจะมีไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวไปพัทยาค่ะ แล้วก็มีไป
ไป ไปพัทยาอีกรอบนึงไปไปฮาร์เบอร์แลนด์ไปศรีราชาไปฮาร์เบอร์แลนด์
ไป อ่าไปศรีราชา อ่าแล้วแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็จะไปอะไรนะไปสเปน
โปรตุเก สสเปน
สเปน สเปนฝรั่งเศสเอ้ยไม่ใช่สเปนโปรตุเกส
เอ้ย ปามั่วแล้ว
แล้วก็กลับมาก็ไปญี่ปุ่นต่อเยอะไหมฮะ
เยอะไหมคะทริปเรานี่แบบว่าแน่นมากเลย
เออ ใครอยากไปเที่ยวกับพ่ออินมั่ง
เกดทำอะไรนะดูหน้าเกด ดูหน้าเกด
ขี้เอาไปขี้
เกดเสื้อสอดถอดทำไมไม่ถอดกระดุมดีๆ ฮะ
เอา โอ้ย ต้องการเล่นยำ
ยาวมากนี่ให้ใครเล็งดีๆ เห็นสัมภาระข้างหลังไหมคะ แน่นมากจนเรามองกระจกหลังไม่ได้เลยอะต้องมองมองกระจกมองข้างอย่างเดียวนะ สัมภาระเยอะมากจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ ยี่ห้ออะไรนะป๊าป๊า Opel Corsa
โอเปิลคอซ่า
เมื่อก่อนเมืองไทยก็พอมีรถยี่ห้อนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือน เหมือนจะหายไปแล้ว
โอเปิลก็มีอยู่
แต่มันไม่ฮิตเนาะ
เขาจะฮิตฮิตออดี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ออดี้เอสี่ก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันอ่ะส่วนใหญ่รถญี่ปุ่นเยอะ
คนก็เลย อืม ใช่ เออนั่นแหละ
เมืองไทยอ่ะรถญี่ปุ่นครับถ้ารถยุโรปก็เบนซ์เลยกับบี
ใส่แล้ว
ใช
เอ็ม่
สวม
อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีรถแบบ
ใช่แล้ว
ใส่เข้าไปใส่
นี้เท่าไหร่
นี่นี่นี่มีละมีอีเกียด้วยตรงนี้
เข้าไป
อีเกีย อีเกีย เห็นไหมนะเห็นทันไหมอีเกีย
ใส่เข้าไปกันเจ๊ สวมหัวใส่กันแล้วสวมเลย
ข้างหน้ามีทอยอาร์อาร์นี่ให้มองถนนบ้าง
สวมเลยใส่หัวเข้าไป
ให้มองถนนบ้างนะคะ
แล้วติดกระดุมสองเม็ด
ถนนที่นี่เขาวิ่งกันค่อนข้างจำกัดความเร็วค่อนข้างเยอะเลย เด็กๆ เล่นอะไรกันอยู่ไหมอ๋อยังพูดไม่จบเมื่อกี้พูดเรื่องรถ จะบอกว่ารถที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถึงแม้จะเป็นรถสี่คนนั่งนะคะ แต่ว่า
รถที่ญี่ปุ่นที่ไหนรถ
คันมันจะเอ้ย ที่ยุโรป ที่ยุโรปพูดผิดบ้องอะ
เออ
อ่ะ คือคันมันจะเล็กๆ เพราะฉะนั้นสัมภาระข้างนอกก็จะแบบไม่ได้
คือรถที่นี่เนี่ยจะบอกก่อนว่าเขาจะไม่ค่อยมีตูดอ่ะเขาเรียกว่ารถรถเมืองไทยจะเป็นรถเก๋งแล้วก็มีมี
เพราะฉะนั้น เออ รถเก๋งเปิดท้ายเปิด
มีกระโปรงหลังใช่ป่ะแต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นห้าประตูก็คือว่ามีเปิดเป็นตูดสั้นๆแล้วก็เปิดขึ้นมาเหมือนพวกฮอนด้าแจ๊สอะไรพวกเนี้ยอืม
ใช่ เก็บของได้เยอะๆ อืม อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเหตุเหตุที่ว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าตูดสั้นๆเพราะว่าที่เนี่ยที่จอดรถมันแพง
ที่จอดมันใช่ค่ะ
แล้วที่ดินก็แพงใครมีบ้านเนี่ยที่จอดรถมันต้องกินที่ใช่ไหมเขาก็ไม่เอารถคันใหญ่กันเท่าไหร่
อืม ป๊าป๊าไปตามหนึ่งกับสี่
อ่ะตัดเถอะอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะโอเคเจอกัน บ๊ายบายค่ะ